Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพามาดูรถใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกับ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ ที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทย กระแสแรงมาก เพราะรุ่นนี้ถือว่าเป็น crossover ขนาดกลางที่คนไทย ให้ความนิยมสูงสุด และด้วยการปรับโฉมครั้งนี้ต้องบอกเลยว่า ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะถูกพัฒนาไปอีกขั้นจนหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่แหละคือหนึ่งในรถที่คุ้มค่าที่สุด ในตลาดตอนนี้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเส้นสายที่ทันสมัยมากขึ้นไฟหน้าเป็นแบบเลดเต็มระบบที่ดูเฉียบคมขึ้นกว่าเดิมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ขนาดใหญ่ ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง และหรูหราในเวลาเดียวกันกันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ ให้มีมิติและความสปอร์ตมากขึ้นด้านข้างตัวรถยังคงคงความเรียบง่ายในสไตล์ Corolla Cross แต่เพิ่มเส้นสายที่คมชัดและล้ออัลลอยลายใหม่ ขนาด สิบแปด นิ้ว ที่ดูดุดันลงตัวเสาซีมีการปรับเล็กน้อยทำให้เส้นสายหลังคาดูพลิ้วไหล และลงตัวมากกว่าเดิมด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่วาวต่อเนื่องทำให้ดูพรีเมียมและมีเอกลักษณ์มากขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารสิ่งแรกที่รู้สึกได้เลยคือความกว้างขวาง และพรีเมียมกว่าเดิมวัสดุภายในใช้วัสดุนุ่มคุณภาพสูงมากขึ้นแผงคอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่ ให้ใช้งานง่าย และดูหรูหราจออินโฟเทนขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแบบใหม่ รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สาย และ Android Auto พร้อมระบบเสียงจาก เจ บี แอล ที่ให้มิติของเสียงคมชัดเบาะนั่งด้านหน้า ออกแบบใหม่ให้กระชับและนั่งสบายกว่าเดิม ส่วนเบาะหลังสามารถปรับเอนได้พร้อมพื้นที่วางขาที่กว้างขวางเหมาะกับครอบครัว เทคโนโลยีใหม่ที่ติดตั้งมาในรุ่นนี้ก็คือระบบไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสาร ที่สามารถปรับสีได้หลายโทน ช่วยสร้างบรรยากาศที่หรูหรา และทันสมัยมากขึ้น รวมถึงมีหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาที่เปิดกว้างทำให้ห้องโดยสารดูโปร่งโล่งมากยิ่งขึ้น ระบบความปลอดภัยก็จะเต็มตามมาตรฐาน Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดที่รวมทั้งระบบ Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Blind Spot Monitoring และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมือง และเดินทางไกล พูดถึงขุมพลัง Corolla Cross สองพันยี่สิบหก เปิดตัวในไทย พร้อม สอง ทางเลือกหลักเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตรที่ปรับปรุงใหม่ ให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และรุ่นไฮบริดเจเนเรชันใหม่ ที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนรุ่นล่าสุด ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังแรงขึ้น แต่ก็ยังคงความประหยัดเชื้อเพลิงไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะในเมืองที่สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียง อย่างเดียวในความเร็วต่ำ ช่วยลดการใช้น้ำมัน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สำหรับสมรรถนะในการขับขี่โตโยต้าปรับปรุงช่วงล่างใหม่ ให้ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น พวงมาลัยไฟฟ้าถูกจูนใหม่ ให้แม่นยำขึ้นในการเข้าโค้งทำให้การควบคุมรู้สึกมั่นคง และนุ่มนวลกว่าเดิมถึงแม้จะเป็นรถ crossover แต่การเก็บเสียงถือว่าทำได้ดีมาก ภายในห้องโดยสารเงียบจนรู้สึกแตกต่างจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน ในด้านราคา Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ที่ขายในประเทศไทย เปิดตัวเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแสน กว่าบาท ไปจนถึงรุ่นท็อปที่ราคาเกือบ หนึ่งจุดสาม ล้านบาท ถือว่าเป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลมาก เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีระบบความปลอดภัย และสมรรถนะที่ Toyota ให้มา จุดที่ทำให้ Corolla Cross รุ่นนี้น่าสนใจคือการเป็นรถที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นคนโสดที่อยากได้รถ เอส ยู วี สวยๆ ใช้งานง่ายครอบครัวเล็กที่อยากได้พื้นที่กว้างพอสำหรับ